สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถยนต์เข้าใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่า หลายๆคนนะฮะเคยสอบถามผมมาแล้วนะครับ เมื่อหลายต้องบอกว่าหลายอาทิตย์หลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีในส่วนของ Isuzu V-Cross เข้ามาใหม่นะครับ หลายคัน แล้วลูกค้าหลายคนถามผมว่าไม่ทันนะครับ เพราะว่ามาเร็วไปเร็วมากนะครับ วันนี้ผมมาเจอคันหนึ่งนะครับที่เนี่ยอยู่ด้านหลังแอบเห็นแล้วใช่ไหมเป็นในส่วนของ Isuzu นะครับ All New D-Max นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีความพิเศษอะไรบ้างนะครับสำหรับโมเดลนี้นะครับผมเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะที่ปรับปรุงหน้าตานะครับหล่อขึ้นแล้วหล่อขึ้นแล้วนะฮะต้องบอกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะฮะ ยางแท่นเครื่องนะครับยางยึดตัวถังอะไรพวกนี้นะครับ Isuzu โฉมนี้เขาบอกว่าปรับปรุงแล้วนะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับ เป็นตัว V-Cross Max นะครับฉะนั้นแล้วนะฮะจะมีความพิเศษและก็เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ที่นะครับสวยงามขึ้นนะครับดูหล่อดูพรีเมียมขึ้น โดยเฉพาะนะโดยเฉพาะสีดำนะฮะโดยปกตินะครับต้องบอกก่อนว่าสีที่เป็น signature สีที่เปิดตัว V-Cross Max จะเป็นสีส้มนะฮะหลายคนคงเคยเห็นนะฮะแต่สีดำน้อยมากหาน้อยน้อยในตลาดไม่แทบจะไม่มีเลยนะครับวันนี้ได้มาคันหนึ่งสวยด้วยนะคันนี้นะเดี๋ยวผมพาดูว่ามีความพิเศษอะไรบ้างแต่ต้องบอกครับคันนี้เดิมๆจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับนะพามาดูรอบคันกันหน่อยว่ามีความพิเศษหล่อยังไงบ้าง เอาง่ายว่ารถหลักล้านนะครับในส่วนของ V-Cross เนี่ยเป็นรถ ที่มันเทียบเท่ารถระดับ High End ของคือคือท็อปสุดของกระบะแล้วนะฮะหลักล้านนะครับก็ต้องมีความพิเศษอยู่แล้วนะครับ มาดูในเรื่องของหน้าตานะครับในเรื่องของหน้าตาด้านหน้ากันหน่อยนะครับในเรื่องของไฟหน้าก็จะปรับเปลี่ยนไปนะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับออยู่ตรงนี้นะครับไม่ไม่ขึ้นมาถึงตรงนี้นะแต่จะฝังไว้ข้างล่างประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตัวก่อนจะอยู่ด้านล่างคู่ๆกับไฟตัดหมอกเลยนะครับแต่ขยับขึ้นมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับเปลี่ยนโคมไฟหน้าใหม่นะครับเห็นไหมครับโคมไฟหน้าจะเป็นรมดำด้านในนะครับรอเลยนี่รอเลยนะครับ สวยเลยนะ <laughs> ต้องบอกว่า มีความโดดเด่นขึ้นมาในเรื่องของไฟหน้านะครับแล้วก็สีนะครับของกระจังหน้าก็จะเป็นสีออกเทาเมทัลลิกนะครับซึ่งนะฮะถ้าเป็นสีส้มนะครับจะเห็นเด่นชัดแต่ถ้าเป็นสีดำเขาก็จะเหลื่อมๆกันหน่อยนึงนะครับสังเกตถ้าผ่านเลนส์น่าจะเห็นความเหลื่อมอยู่เนาะนะฮะสวยงามครับกระจังหน้าก็ มีสัญลักษณ์ของ Isuzu ที่อยู่ด้านหน้าเป็นโลโก้ตัวใหญ่ๆแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับนะมาดูด้านข้างกันหน่อยนะครับในเรื่องของล้อแม็กนะครับลายนี้ที่เปลี่ยนไปนะครับจากตัวเดิมที่เป็นลายตันๆอยู่ประมาณหกก้านตัวตัวนั้นเป็นขอบสิบหกตัวนี้ปรับเปลี่ยนใหม่เป็นขอบสิบแปดนิ้วแล้วนะครับ เป็นขอบสิบแปดนิ้วลาย ต้องบอกว่าปัดเงาด้านหน้าสวยงามทีเดียวนะครับมีโลโก้ Isuzu ให้ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของ ยางติดรถนะฮะเป็นเบอร์สองห้าห้าหกศูนย์นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ จริงๆอ่ะตัวนี้ก็จะมีซุ้มล้อนะครับที่มองเห็นไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าเป็นสีดำเนี่ยบางทีมันจะไม่เหลื่อมกันมากนะครับเห็นไหมครับสีเทาเมทัลลิกทั้งทั้งหมดเลยนะตั้งแต่กระจังหน้ามาโคมไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับกันชนด้านล่างรวมถึงซุ้มล้อตรงนี้นะครับและยังนะครับและยัง ลามมาถึงตรงนี้ด้วย <laughs> นะครับในส่วนของบันไดนะครับบันไดก็เป็นทรงเดิมนะครับมี ปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวนี้เป็นสีเทาแล้วนะครับ ครอบกระจกนะครับครอบกระจกมองข้างก็จะเป็นสี เทาเมทัลลิกเช่นเดียวกันนะครับนี่ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของ V-Cross Max นะครับมีไฟ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับถ้าเป็นสีถ้าเป็นสีส้มนะตัวนี้จะเป็นสีดำนะนะครับซึ่งแต่ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับทีนี้แยกแล้วนะครับเห็นไหมครับจะดำประมาณว่าดำดำเขาเรียกว่าดำดำด้านนะครับดำออกด้านนิดนึงนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับมาดู roll bar ด้านหลังนะครับตัวนี้มี sport bar มาให้นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นรุ่นรถกระบะหลักล้านนะครับจะเป็นรุ่นท็อปสุดที่มีนะครับในเรื่องของ rack หลังคามาให้นะครับมี shark fin นะครับในเรื่องของเสาอากาศด้านตรงกลางเห็นไหมครับ นะฮะก็จะมองเห็นอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของกระบะท้ายนะครับที่มีความสปอร์ตซึ่งถ้าเป็นตัวใหม่นะถ้าเป็นตัวใหม่ก็จะมี roll bar มาอย่างนี้ครับแต่ผมว่าตัวนี้ก็สวยแล้วนะครับเพราะว่าการออกแบบก็คือจะพอดีกับกระบะท้ายนะดูมันเรียบดีนะครับแล้วก็จะมี สี่คูณสี่ ตัวนี้ให้นะครับเป็นเรื่องของ V-Cross อยู่แล้วนะครับด้านท้ายนะครับก็สวยงามนะครับตาไฟไฟท้ายนะครับก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับ Z พลาสติกนะครับเป็นรุ่นนะฮะอ่านี่เห็นไหมครบรอบ หกสิบ ปี Isuzu นะก็เลยได้ minor change ไปรอบนี้นะครับ อ่านะครับในเรื่องของกันชนท้ายเช่นเดียวกันนะกันชนท้ายจริงๆถ้าเป็นถ้าไม่ใช่สีดำเนี่ยบางทีมันจะเห็นชัดไงอย่างที่บอกนะครับตัวนี้ก็เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ อ่าโอเคพาดูรอบคันแล้วต้องบอกว่ารอรุ่นพิเศษ V-Cross อย่างที่บอกนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อใครที่ชอบนะครับ ลืมบอกไปคันนี้เป็นเกียร์ manual ด้วยนะครับสำหรับ V-Cross เนี่ยถ้าเป็นเกียร์ manual เนี่ยเขาจะให้ห้า speed นะครับสำหรับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะ สามจุดศูนย์ บล็อกนี้ก็จะให้เครื่องยนต์ เขาให้เกียร์มาเป็นเกียร์ manual เนี่ยห้า speed แต่ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติให้หก speed เอออันนี้ก็งงเหมือนกันนะ นะครับอ่ะลืมเรื่องของการเปิดประตูตัวนี้เป็นกุญแจ smart keyless แล้วนะครับผมนะครับล็อกนะครับแล้วก็ปลดล็อกนะครับจับอย่างเดียวนะครับก็เปิดได้เลยนะฮะ มาดูภายในกันหน่อยนะครับมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับในเรื่องของการออกแบบภายในก็เป็นอย่างที่ผมชื่นชอบมาตั้งแต่แรกแล้วว่า Isuzu ให้ความพิเศษในเรื่องของภายในมาพอสมควรนะครับอุปกรณ์ตกแต่งอาจจะไม่หวือหวานะครับแต่วัสดุที่ใช้ผมชอบ เบาะนี่ไหมครับเบาะนะฮะเป็นเบาะที่นะครับคืนรูปได้เร็วอย่างที่บอกครับเป็นฟองน้ำชนิดพิเศษที่ Isuzu มีความภาคภูมิใจมากเลยนะครับนั่งสบายขับทางไกลไม่มีปัญหาเรื่องของการปวดหลังอันนี้เคลมมาเนื่องจากว่ามีคนใช้เคย รีวิวใน YouTube ผมไปดู <laughs> นะครับและตัวนี้นะครับเป็นรุ่นแม็กอย่างที่บอกครับมีความพิเศษคือส้มดำส้มดำนะฮะเขาก็จะมีในเรื่องของเบาะจริงๆไม่ไม่ส้มนะมันจะออกน้ำตาลหน่อยนะครับน้ำตาลตัดดำแต่เดินได้เนี่ยสีส้มชัดเจนนะครับได้จริงนะครับเดินมาด้านข้างนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปถึงพวงมาลัยนะครับเห็นไหมครับพวงมาลัยก็จะเป็นหนังเดินด้ายสีส้มมาให้นี่เห็นไหมฮะก็ดูหล่อดูพรีเมียมดูขึ้นเยอะนะดูแบบสปอร์ตขึ้นพอสมควรนะครับในเรื่องของอตัวนะครับต้องบอกว่าตัวท็อปเหมือนกันนะครับแต่เป็นเกียร์ manual แค่นั้นแหละนะครับเห็นไหมครับเกียร์ manual ก็จะเป็นยังเป็นห้า speed พร้อมกับปุ่มนะฮะ ปรับการใช้งานขับเคลื่อนสี่ล้อแบบหมุนนะครับแบบเป็นลูกบิดหมุนตามตำแหน่งที่ระบุไว้นะครับ นะฮะโอเคตัวนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้านฝั่งคนขับมานะครับ ตัวนี้
เลขไมล์
อ่านะครับ
เลขไมล์เลขไมล์
เลขไมล์เออลืมด้วย <laughs> อ่ะโอเคขึ้นมาดูบนรถกันหน่อยนะครับคันนี้นะครับบอกไปแล้วนะครับปีโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่าเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ก็มี ความพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับถ้าปีถ้าปีไทยนะฮะก็จะเป็นปี เรียกว่าอะไรอ่ะปี ปีหกสิบสินะครับปีหกสิบเนี่ยนะครับสักครู่นะฮะ ปึ๊บ อ๋อลืมไปรถ เกียร์ manual โอ้ ลืมบอกไป รถปีใหม่ๆนี่เห็นไหมปล่อยไก่อีกตัวไหมใหญ่เลยปกติมีแต่ออโต้ไงนะครับถ้าเป็นเกียร์ manual ของทาง Isuzu นะครับต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับที่จะกดปุ่มสตาร์ทนะฮะโอเคมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลนะฮะต้องบอกว่าเฉลี่ยปีละประมาณสัก สองหมื่น โลได้นะครับ สองหมื่น กว่ากิโลก็ถือว่าปกตินะครับ อ่าตอนนี้ได้เกียร์แอร์อัตโนมัติมาด้วยนะฮะเดี๋ยวผมลดเสียงก่อน ลดลดเสียงลดเสียงลดเสียง โอเค นะครับเครื่องเสียง Kenwood นะครับ Isuzu ร่วมกันกับเคมกับทาง Kenwood ได้หน้าจอตัวนี้มาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของแอร์เป็นแอร์ดิจิตอล ทรงกลมโดนัทแบบนี้นะครับก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับผมชอบในเรื่องของผ้าหลังคาอีกเช่นเคยครับสำหรับ Isuzu รุ่นพิเศษต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นแต่ก่อนก็จะเป็น X Series อะไรเงี้ย จะได้ผ้าหลังคาสีดำมา แล้วนะครับตัวนี้พิเศษก็คือได้ลำโพงมาด้วยนี่ลำโพงบนเพดานนะ เจ้าอื่นอาจจะยังไม่มานะแต่ Isuzu ให้มาแล้วนะครับ ให้ความบันเทิงครบครันนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองทดสอบนะว่า ดัง แบบเครื่องเสียงเนี่ยดีประมาณไหน <laughs> ชัดเจนประมาณไหนนะฮะ โอเคนะครับไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับห้องเครื่องยนต์ว่า ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยห้องเครื่องเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับมาดูในเรื่องของ ห้องเครื่องกันหน่อยนะครับหัวใจสำคัญของทาง รถนะครับ <laughs> รถทุกคันก็ต้องบอกอย่างนี้เนาะนะครับมาดูในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะต้องบอกว่า มาพร้อมกับอย่างที่บอกก็คือเกียร์ manual นะครับสิบ ห้า speed ก็คือบล็อกใหม่ๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหก speed ซึ่งหลายคนมองว่าเกียร์มันชิดกันนะครับแล้วมาอยู่ในส่วนของ V-Cross หรืออะไรพวกนี้จะขับไม่สนุกนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวห้า speed นะครับ ขับสนุกแล้วกันนะครับในส่วนของ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้นะครับคันนี้เหมาะเลยนะฮะมาดูในเรื่องของความเดิมความสวยของรถคันนี้นะครับเห็นไหมครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับเห็นไหมครับน็อตไม่เคยขยับเลยเป็น signature ของทางร้านไปแล้วเห็นไหมครับแก้มข้างนะครับเม็ดอาร์คจุดแต้มสีต่างๆยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเห็นไหมครับแผ่นเพจ แบบนี้นะครับ มีฟิล์มไหมนี่ยังมีฟิล์มอยู่เลยนะครับนี่นะครับแสดงว่าไม่เคยแกะเลยนะครับผมแสดงว่าสวยงามมากคันนี้นะที่บอกครับ หกหมื่น กิโลนะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยนะครับความเดิมความสวยก็ไม่ต้องบรรยายเยอะแล้วนะครับตัวนี้สวยอยู่แล้วนะครับพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยนะครับสำหรับรถใหม่อย่างที่บอกหลักล้านนะตัวนี้เปิดตัวอยู่ที่ตอนนั้นปี สองพันสิบเจ็ด นะเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพัน บาทนะถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะขยับขึ้นอีกประมาณล้านกับ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับตัวนี้ หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับเปิดตัววันนี้เนี่ยมงคลคาร์เซ็นเตอร์ให้ราคาพิเศษอีกเช่นเคยนะครับผมคันนี้เนี่ยประหยัดไปประมาณ สามแสน แล้วกันนะครับผมให้ราคาที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Isuzu V-Cross คันนี้นะครับผมสวยแล้วก็ ก็ต้องบอกว่าใครที่หาเกียร์ manual แบบ โฟร์ wheel อยู่คันนี้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้นะครับผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะใครที่สนใจคันนี้นะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะผมใช้เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับค้นหาผมจาก ไอ ดี ไลน์นะครับพิมพ์เบอร์นี้เข้าไปเลยนะครับมันจะได้ค้นหาได้ง่ายๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจสวยๆอีกผมพามาชมอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ